สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับธนานะครับธนาเต็นท์รถมะแดงกำแพงเพชรนะครับ คิดถึงรถบ้านสวยๆนะครับคิดถึงเต็นท์รถมะแดงนะครับวันนี้ผมก็มีรถสวยๆคันนี้เลยนะครับกับเจ้า Toyota Vigo 3.0G prerunner ครับตัวนี้เป็น4ประตูยกสูงหล่อๆเลยครับเป็นรถปี 2013 นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมให้ราคาพิเศษไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับราคาพิเศษขายวันนี้นะครับอยู่ที่ 479,000 บาทเท่านั้นนะครับได้รถสวยๆแต่งหล่อๆคันนี้ไว้ใช้งานกันเลยนะครับแถมยังได้เป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์ไปด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัว 3.0G นะครับตัวท็อปเลยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะครับอยากดูรถตัวจริงนะครับเรียนเชิญที่ร้านของเราครับเต็นท์รถหมาแดงกำแพงเพชรนะครับหาง่ายๆนะครับถ้ามาไม่ถูกก็โทรเข้ามาสอบถามเส้นทางได้เลยนะครับ รับรองครับมาที่ร้านของเราครับได้รถสวยๆสภาพคุ้มๆนะครับเดิมๆนะครับใครที่ชื่นชอบรถ สไตล์เดิมๆรถบ้านเดิมๆมาที่นี่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับภายในของเขานี่ผมบอกเลยว่าสะอาดใหม่สวยเดิมนะครับนี่ครับภายในก็สะอาดใหม่ๆสวยๆเดิมๆนะครับ ตัวนี้ตัวก็เป็นตัวเกียร์ธรรมดาแบบ5สปีดนะครับสภาพเดิมๆสวยๆนะครับใครที่ขับรถ เกียร์ธรรมดาได้ผมบอกเลยว่าคันนี้สวยมากครับนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ของเขานะครับอยู่ที่ 140,000 เท่านั้นเองครับเลขไมล์ไม่เยอะนะครับตามสภาพตามปีรถนะครับรถบ้านแท้นะครับไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะครับตัวนี้ผมบอกเลยออปชั่นของเขาจัดมาเต็มๆนะครับมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับขณะถอยนะครับ รถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าภายในก็สวยภายนอกก็สวยนะครับสวยตั้งแต่ภายนอกยันภายในนะครับ ภายในของเขานี่คือสะอาดใหม่มากครับ เบาะนั่งต่างๆครับสมบูรณ์นะครับไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับเป็นทรงสวยงามนะครับ ใครที่อยากหารถบ้านไว้ใช้สักคันนะครับมาหาผมได้เลยนะครับรถของเราก็มีหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์นะครับ เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูกันเรื่อยๆนะครับยังไงก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูภายในกันต่อเลยนะครับภายดูรอบๆคันครับถึงความสวยความงามของรถคันนี้นะครับกับเจ้า Toyota Vigo 3.0G นะครับตัวนี้ prerunner ปี 2013 นะครับราคาขายนะครับอยู่ที่ 479,000 บาทเท่านั้นเองนะครับได้รถสวยๆคันนี้ไว้ใช้งานอย่างแน่นอนนะครับถ้าใครที่หารถช่วงนี้อยู่นะครับผมบอกเลยว่ารีบมาจับมาจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับคิดถึงรถบ้านคิดถึงเต็นท์รถหมาแดงกำแพงเพชรของเรานะครับผมบอกเลยว่าได้รถสวยๆนะครับไว้ใช้งานอย่างแน่นอนครับเข้ามาหาผมที่ร้านของเราได้เลยนะครับ เต็นท์รถหมาแดงกำแพงเพชรนะครับในคลิปต่อไปนะครับผมมีรถรุ่นอะไรมารีวิวให้ดูกันก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ